สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแชร์เว็บไซต์นะครับ ที่ช่วยให้เราเอารูปออกจาก background ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเลยนะครับ เข้าที่ Google เนาะ เราก็พิมพ์คำว่านี่เลยครับ removebg นี่นะครับ กดเข้าไป ก็จะไปโผล่หน้าเว็บเขานะครับ ก็เลือกอันแรกเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็อัปโหลด image ก็คืออัปโหลดรูปเรานะครับในเครื่อง จะถ่ายใหม่หรือว่าจะเปิดในโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ เราก็เลือกเปิดดู แล้วก็เลือกรูปที่เราจะต้องการจะให้เขาเอา background ออกนะครับ ระบบทำอัตโนมัติหมดเลยนะครับเนี่ยครับ ระบบก็ทำการอัปโหลดภาพ แล้วระบบก็จะทำการเอาภาพ background ออกให้เราเลยนะครับ ค่อนข้างสะดวกทีเดียวนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้เนี่ยครับ เครื่องก็กำลังดาวน์โหลด แล้วเครื่องก็จะไปโผล่ในเครื่องของเราอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างสะดวกดีนะครับ ลองใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ